เจ้าถอยไป
เจ้าพี่ทำอะไรเนี่ยพี่บังราฉันขอร้องพี่ดีๆนะจ๊ะขอแพษยาคืนให้ฉัน
ข้าบอกว่ามันไม่เกี่ยวกับเจ้าไง
พี่อย่าทำแบบนี้
อยู่เฉย
ก็ได้ ในเมื่อฉันขอร้องพี่ดีๆและพี่ไม่ยอมส่งตัวแพษยามาให้ฉันละก็ ถ้าวันนี้จะพาแพษยาไป ข้ามศพพี่กันทิมาไปก่อน
อยากเจ็บตัวเหรอ
อ้าว
เอาแล้ว เอาอีหนู สู้กันลูก
มานี่ไม่ต้องไหว
เรามาเลยเฮ้ย โอ้โห หมดสภาพเลยคนของใจ
โอ้โห เฮ้ย
เอาแล้ว
มึงเอาจริงเลยไงเนี่ย
ต้องเล่นคาถาพ่อมดเลยหนู เอาแล้ว
ด่วนฉันจะช่วยเธอเองนะ
เอาแพทยาหนีแล้วมาแล้วโอ้โห
ไปกับฉัน โอ้โห แหม
นี่
สู้กับผู้หญิงนี่เตรียมพร้อมเหลือเกินนะ
ดูกูใส่ชุดด้วย
เออเดี๋ยวจากพ่อมดจะกลายเป็นพ่อเม็ดน่ะ
จะยอมไหม
ไม่ยอมเว้ย
ไม่ยอมจริงเหรอ
อ๋อ
จะบอกให้นะวันนี้เล่นจริงนะ ไอ้บิ๊กเขาฝากกูมาแล้ว
อ๋อนี่ สาวๆแถวปทุมเขาฝากกูมากระทืบมึงเหมือนกัน
มา
เอาแล้วครับวันนี้ หลังจากลิเกจะเป็นนักมวยครับนี่อยากจะเป็นตะวันฉายสายดาราเอาอีหนูเราสองคนต้องสู้นี่
ไหนอะพลังพ่อมดอะ
เรี่ยวแรงมันไม่ค่อยมีช่วงนี้เอาลุกมาเลยเอาแล้ว เอา เอ้ยเอาอีหนู โอ้ยไอ้ไอ้ไอ้โอ้ เอ้ยเอ้ย โอ้โห เฮ้ย ไอ้
พวกเยอะฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวไปดูใจหาเลยนะ
พวกเยอะฮะ ฮะ
เอาเฮ้ย
ฮะ พวกเยอะฮะฮะ
โอ้โห
ฮะฮะพวกพ่อมดเยอะฮะ ฮะ ไป
ไปดูลีกหนีแล้วเลิกหนีแล้ว โอ้โห เอาแล้ว เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย โอ้โห โอ้ยเฮ้ย โอ้โหเจ้าวาดวันนี้ตั้งใจขอเรื่องนี้ซะด้วย โอ้โหเรื่องนี้มันเว้ยตายแล้วช่วยกันหนูเร็ว เออ
ช่วยกัน
เออเฮ้ยเฮ้ยเขาเป็นนางเอกไปแล้ว เฮ้ย ไอ้หนู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตาย เออโอ้ สงสัยทั้งสามไม่มีใครชนะว่ะหมดเรี่ยวหมดแรงด้วยกันเลย เฮ้ยและแล้ว โอ้ โอ้โห
แพษยา
ไป เดิน
ไปไหนนะ แพษยา ผมฉันไม่ไป แพษยา
คืน
ผมฉันไม่ไป
ไอ้หนูผู้หญิงไม่ไปทำไงลูก หวัดดีครับ
แพษยา อย่าไปกับมัน รถมันเต็มแล้ว อย่าไปกับมัน
โอ้โห
แพษยา
เฮ้ย เฮ้ย